สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา จัดกิจกรรมสำหรับห้องป.4/1 นะคะ จะมีกิจกรรมแจกสไลม์เกิดขึ้นค่ะ ก็จะมีอยู่ 3 รางวัลนะคะนี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรางวัลแรกกันเลยนะคะ รางวัลที่ 3 นะคะ ก็จะได้เป็นสไลม์มุกสีชมพูนะคะ มันจะมีแบบ glitter วิ้งวิ้งอยู่ด้วยนะคะ อันดับที่ 2 ก็จะได้เป็นสไลม์สีใส glitter นะคะ สีขาว สีเงินนะคะ glitter สีขาวฟรุ้งฟริ้งมากเลยค่ะ แล้วก็สไลม์รางวัลที่ 1 นะคะ ก็จะได้เป็นสไลม์ rainbow ค่ะ ทั้ง 3 สูตรนี้นะคะ ทั้ง 3 สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ทำมาจากกลีเซอรีนนะคะ เพราะว่า ไม่แน่ใจว่าเพื่อนห้องเราอะค่ะ เพื่อนห้องป.4/1 อะ ก็ไม่มีคนแพ้บอแรกซ์เลยนะ ก็เลยทำสูตรนี้มาแล้วกัน ก็จะมีพี่ป.5 ดูด้วยนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าห้องเราดูเยอะกว่า เดี๋ยวเรามาฟังคำถามกันเลยนะคะ คำถามก็มีอยู่ว่า โรงเรียนมงคลกูลวิทยานะคะ มีห้องเรียนทั้งหมดกี่ห้อง ให้เพื่อนๆนะคะที่ตอบได้ แล้วให้มาเม้นข้างล่างคลิปนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ห้อง วิธีการตอบก็คือให้เรานะคะ เขียนชื่อว่าน้อง สมมติว่าน้องหยก <laughs> น้องหยกนะคะ สมมุติมี 5 ห้องอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เขียนไปค่ะ จะสุ่มผู้โชคดี 3 รางวัลนั่นเองนะคะ ใครตอบได้ก็ตอบกันมาเยอะๆนะ วันนี้วันอาทิตย์ก็ไม่รู้นะคะว่าจะลงเสร็จวันไหน แต่ว่าหมดเขตวันอังคารตอน 6 โมงนะคะ โอเคค่ะ สวัสดี บ๊ายบาย เดี๋ยววันอังคารจะมาอัดคลิปนะคะ